มาดูกันครับว่า AI จะช่วยรักษางานวิจัยลิงชิมแปนซีที่ยาวนานถึง 65 ปีนี้ไว้ได้ยังไง เรื่องของเรื่องก็คือที่สถาบัน Jane Goodall มีคลังข้อมูลวิจัยวานรที่ล้ำค่ามาก แต่กำลังจะหายไปครับ ใช่ครับ 65 ปีเต็มๆ ที่สถาบันเฝ้าบันทึกชีวิตของลิงชิมแปนซีกับลิงบาบูน ข้อมูลชุดนี้เนี่ยถือเป็นงานวิจัยพฤติกรรมสัตว์ที่สำคัญที่สุดชุดหนึ่งของโลกเลย ข้างในนี่เป็นเหมือนขุมทรัพย์เลยครับ มีทั้งโน้ตลายมือ ฟิล์มเก่าๆ ข้อมูลอีกเพียบ แต่ปัญหาคือข้อมูลส่วนใหญ่มันเป็นของที่จับต้องได้จริงนี่สิครับ จะเลยต้องมีภารกิจกู้ข้อมูลครั้งใหญ่ขึ้นมา ซึ่งเป็นการจับมือกันครั้งสำคัญเลย แล้ว Amazon Web Services หรือ AWS ก็เข้ามาช่วยครับ ให้เงินสนับสนุนมาถึง 1 ล้านเหรียญ เป้าหมายหลักๆ ก็คือ แปลงข้อมูลทั้งหมดนี้ให้ทันสมัย เหมาะกับยุคดิจิตอลครับ พูดง่ายๆก็คือ ย้ายข้อมูลจากของที่เสี่ยงพัง ไปอยู่บนแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ปลอดภัยแทน งานนี้เป็นการร่วมมือกันของ 3 ฝ่ายครับ คือสถาบัน Jane Goodall AWS แล้วก็ All Days Partners หัวใจของงานนี้เลยนะ คือ AI สุดล้ำที่อ่านลายมือคนออก แถมยังเข้าใจวิดีโอได้ด้วย ขั้นตอนก็คือเขาจะแปลงทุกอย่างเป็นดิจิทัลก่อน แล้วก็เอาไปรวมไว้บนคลาวด์ ทีนี้นักวิจัยก็จะค้นหาง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ แค่พิมพ์คำถามเป็นภาษาปกติเข้าไป ทางทีมงานของสถาบันบอกว่านี่แหละครับ คือการสร้างมรดกดิจิทัลให้งานของดรกูดดอลและทั้งหมดนี้ก็คือการเปิดศักราชใหม่ให้กับการวิจัยและการอนุรักษ์เลยครับ นักวิจัยจากทั่วโลกจะเข้ามาดูข้อมูลนี้ได้ทำให้งานอนุรักษ์เดินหน้าได้เร็วกว่าเดิมมาก เท่ากับว่ามรดกของดรกูดดอลจะช่วยนักวิทยาศาสตร์ไปได้อีกนานหลายสิบปีเลย ก็น่าคิดนะครับว่ายังมีมรดกทางวิทยาศาสตร์อีกแค่ไหน ที่รอให้ AI เข้าไปช่วยแบบนี้